สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวและแกะกล่องนะครับ ตัวเครื่องชงกาแฟนะครับ รุ่นที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ เป็นยี่ห้อ Nespresso นะครับ รุ่น Essenza Mini นะครับ ซึ่งตัว เครื่องชงกาแฟ รุ่นนี้นะครับผมก็ซื้อมาในช่วงที่มันลดราคานะครับในแอป Shopee นะครับ ซึ่งตัวเครื่องนี้ที่ผมซื้อมาจะเป็น ตัวเครื่องสีดำนะครับ ซึ่งใน ส่วนของรุ่นนี้มันก็จะมีหลายสีนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ ของตัว ยี่ห้อ Nespresso นะครับ ก็จะมีสีให้เลือก ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มแกะกล่องกันนะครับ นี้ผมแกะสติกเกอร์ที่แปะ ที่เขาปิดไปแล้วผมจะแกะ ให้ดูนะครับ แกะออกมาก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ เล็กๆ น่ารักน่ารัก ก็อันนี้ก็เป็นขนาดตัวเครื่องนะครับ มีพลาสติกหุ้มมาให้ด้วย ยี่ห้อสกรีนเป็นยี่ห้อ Nespresso นะครับ ด้านนี้ Nespresso นี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนกระบอกเอาไว้ใส่น้ำนะครับ ไว้เพื่อที่ กดชงกาแฟ สายนะครับ ก็ในกล่องนะครับก็ จะมีตรงนี้จะเป็น ที่แปลงให้เป็นหัวแปลงเป็นปลั๊ก3ขานะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ อันนี้เป็นฐานรองนะครับ เอาไว้รองแก้วต่อกับตัวเครื่องนะครับ เทิดแก้ว ที่มีขนาดเล็กหน่อยก็มันต้องใช้ฐานรองนะครับ แต่ว่าถ้าแก้วสูงหน่อยก็สามารถเอาถาดรอง แก้วออกได้นะครับ ก็จะเป็น คู่มือต่างๆนะครับ ของเครื่องคู่มือการใช้งานนะครับมีภาษาไทยด้วยนะฮะ อันนี้ก็คู่มืออีกเล่มหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ก็เป็นใบเสร็จเนาะ ก็ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับซื้อมาเขาจะแถมตัวแคปซูลกาแฟมาให้ด้วย 14 แคปซูลนะครับ เหมือนเป็นชุด test kit นะครับ ชุด starter นะครับ แกะให้ดูนะครับ ก็จะมีตัวแคปซูลกาแฟแล้วก็บอกรายละเอียดแต่ละแคปซูลนะครับว่าเป็น แคปซูลอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลอง กด ชงชิมนะครับ คราวนี้เรามาดู รอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้ใส่น้ำนะครับเขาจะมีวิธีขั้นตอนการใส่นะครับก็คือ ถอดมาอย่างนี้มาถอดออกมาได้นะครับ ก็ เอาน้ำเปิดใส่ตรงนี้ แล้วก็ปิด ก็คือมันจะมี สเกลบอกตรงนี้นะครับให้ใส่น้ำถึงระดับนี้เนาะ เห็นไหมครับ ก็ ตรงนี้ตรงด้านข้างบนเครื่องนะครับก็จะเป็น ที่กดนะครับในการชงกาแฟก็จะมีระดับให้เลือกคือแบบ2ระดับนะครับก็คือ เลือกชงแบบ เอสเปรสโซ่นะครับก็จะน้ำก็จะน้อยหน่อยแล้วก็เป็นแบบ ลุงโก้นะครับก็น้ำก็จะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว บาร์โค้ดแสดงพวก serial number ของตัวเครื่องนะครับ ก็ ตัวช่องนี้สามารถเปิดออกมาได้นะครับก็ ตัวช่องนี้ เป็นที่รอง เวลาตัวแคปซูลที่ใช้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะหล่น ใส่ตรงนี้นะครับเพื่อเอาตัวแคปซูลใช้เราไปทิ้งนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฐานรองนะครับฐานรองแก้วก็ เอาใส่ เข้าไปตรงนี้ก็ประกอบตัวเครื่องเนาะ ผมประกอบเครื่องกลับไป ให้แทงน้ำมันอยู่ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เป็นช่องใส่ตัวแคปซูลนะครับ ผม ลองใส่ให้ดู ก็อันนี้เป็นขนาดแคปซูลนะครับ ก็จะเล็กๆประมาณนี้ ก็ใส่ตามแนวนี้เลย ชุดนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้ลง นะครับ อันนี้ผมก็ประกอบตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทดลองชงกาแฟ ดูก่อนนะครับว่าตัวเครื่อง มันใช้ง่าย แล้วก็ มันมีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวผมจะมากลับมารีวิวอีกครั้งนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวและแกะกล่องสั้นๆนะครับของเครื่องชงกาแฟยี่ห้อ Nespresso รุ่น Essenza Mini แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม Subscribe นะครับ ให้ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ